รายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์เราอาสาเป็นสื่อกลางแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าสนามเป้าบรรเทาทุกข์เปิดช่องทางขอรับการช่วยเหลือร้องเรียนร้องทุกข์ปรึกษาข้อกฎหมายโทรได้ที่สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เอส ที วี ห้า ทุกความเดือดร้อนเราพร้อมช่วยเหลือสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลและรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะรายการที่จะพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งนะคะทางช่องห้าค่ะแล้วก็ทุกร้อนของพี่น้องประชาชนวันนี้ที่เราจะมาช่วยกันหลายเรื่องเลยนะคะเรื่องแรกเตือนภัยกันค่ะถูกหลอกอีกแล้วนะคะจากกรณีที่อยากจะทำงานเสริมหารายได้พิเศษนะคะกลายเป็นไปหาโจรแทนค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะแล้วก็ยังมีกรณีเกาะติดนะคะความคืบหน้าถูกหลอกลงทุนทองคำจากโฆษณาใน Facebook ค่ะแล้วก็ต่อเนื่องนะเป็นเรื่องของความคืบหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะคะลูกหนี้ค่ะนะวันนี้นะคะได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะมาคุยในรายการเราว่าหนี้สินที่เขามีเขาได้รับการช่วยเหลืออย่างไรในรายการของสนามเป้าบรรเทาทุกข์นี่แหละค่ะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนอยากจะร้องทุกข์ร้องเรียนขอคำปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายทางรายการของเรานะฮะจับมือกับสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะทางสภาทนายความนะส่งกรรมการบริหารสภาทนายความภาคหนึ่งค่ะอาจารย์ฉัตรประพลแย้มเพริศศรีมาช่วยเหลือกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ฉัตรประพลค่ะ
สวัสดีครับคุณ ONUMA ครับและทั้งสองท่านครับ
ค่ะวันนี้เราจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหลายเรื่องนะอาจารย์คะ
ครับมาได้ทุกเรื่องเลยครับ ก็ถ้ามีปัญหานะครับโทรเข้ามานะครับไม่ต้องรอครับโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า สาม ทั้งสามหมายเลขเลยนะครับรวมทั้งที่ ไลน์ ไอ ดี หน้าจอและ Facebook สนามเป้าบรรเทาทุกข์ครับ
ค่ะหลากหลายช่องทางที่จะติดต่อกันนะฮะเรื่องแรกวันนี้นะฮะท่านผู้ชมคะอาจารย์ฉัตรประพลครับมีกรณีของการส่งแชร์กันนะในโลกออนไลน์บอกว่าระวังเมฆเตือนภัยนะเครื่องบินเล็กนะเครื่องบินเล็กรถทัวร์ให้ระวังอุบัติเหตุภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะฮะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าอ้าวเครื่องบินเนี่ยโอเคไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นอยู่แล้วแต่รถทัวร์โดยสารกันเป็นประจำจะอันตรายไหมนะคะกรณีนี้ทางรายการประสานงานไปยังท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะว่าที่ร้อยตรีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านรองอธิบดีธนสิทธิ์คะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะกรณีมีข่าวบอกว่าเมฆเตือนภัยอ่าทั้งเครื่องบินเล็กรถทัวร์ให้ระวังเท็จจริงเป็นประการใดคะท่านคะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
เกี่ยวกับเรื่องของเมฆอะค่ะท่านที่บอกว่ามีข่าวจากทาง โลกโซเชียลที่เขาแชร์กันนะฮะแล้วก็ได้สอบถามนะฮะไปยังทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเรื่องนี้นะฮะเห็นบอกว่าทาง กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าไม่เป็นความจริงใช่ไหมฮะท่านคะ
ไม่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 มีอะไรหรอกครับ คืออย่างนี้ไอ้เรื่องของเครื่องบินนะ เครื่องบินเนี่ยเขาเขาจะตรวจสอบสภาพอากาศเขาเขาจะสรุปลักษณะอากาศก่อนที่จะ
ค่ะ
เดินทางณเส้นทางนั้นๆที่เขาไป
อือฮึ
ว่า ที่ขึ้นไปเนี่ยอากาศเป็นยังไง อันนี้ทางเขามีข้อมูลตรวจอากาศจากกรมอุตุอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ของกรมอุตุเนี่ยจะตรวจอากาศให้ทุกสนามบิน
อือฮึ
นะครับ ทุกสนามบินเพราะการขึ้นลงของเครื่องบิน
ค่ะ
และระหว่างเส้นทางอ่ะที่เขารูทอ่ะ ไปนั่นน่ะลักษณะอากาศเป็นอย่างไรอันนี้เราเรามีบริการให้
อือฮึ
แล้วปลายทางสนามบินอากาศเป็นเป็นเช่นไรนี่เราก็มีบริการ เพราะฉะนั้นกรณีเครื่องบินมันมีเครื่องบินขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เขาจะผ่านเส้นทางไหน ฝนขนาดไหนความเร็วลมขนาดเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าสูงสูงมากเขาเขาจะควรจะทำอย่างไรอันนี้เขาเขาจะรู้อยู่แล้วนักบินจะรู้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เราก็รายงานอากาศไปความเร็วลมเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ส่วนเมฆ เมฆที่มี เมฆที่มีอุปสรรคนะครับที่เป็นปัญหาในการเดินอากาศเนี่ย
อือฮึ
คือเมฆฝนฟ้าคะนอง หรือภาษา
ค่ะ
เขาใช้ทับศัพท์เลยเพราะว่าเลขไอ้เมฆคิวโมโลนิมบัสก็คือไอ้เมฆตัวที่ทำให้มีฝนตกหนักมีฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบเนี่ยไอ้เมฆตัวนี้แหละเขาเครื่องบินเขาจะไม่เข้าไป
อืม อืมค่ะ
เพราะลมกระโชกลมที่มันกระแสอากาศที่ขึ้นลงในแนวดิ่งมันแรง
อือฮึ
ไอ้ตอนไอ้ตอนบินเข้าไปด้านหลังเนี่ยมันก็ขึ้นลมมันก็พัดขึ้นไปนี่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราผ่านไปในก้อนเมฆนะ
อืม
พอไปไกลๆเข้าไปปุ๊บลมจะกดลงเลย
ค่ะ
เพราะนั้นอุณหภูมิจะแตกต่างกันมาก นะครับ
อ๋อ
อุณหภูมิแตกต่างกันมากเครื่องบินอาจจะ
ค่ะ
อาจจะหักหรืออาจจะเอมีปัญหาตรงนั้นได้แต่ถ้าเครื่องบินนะถ้าตอนลงเนี่ยถ้าบินใต้ฐานเมฆเหล่านี้นะโอกาสที่จะตกอ่ะสูง
ค่ะ อืมอันนี้คือ
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นลมกระแสลมที่กดลงแรง
ค่ะ
ความเร็วลมแรงมากเพราะนั้นเขาถึงไม่เข้าไปมันก็จะทำให้เครื่องบินแทนที่จะเชิดได้มันเชิดไม่ได้ไอ้ตอนลงอ่ะมีปัญหาเยอะตอนลงคือเขาเขาค่อยๆเฟดลงเนี่ยมันเบา
ค่ะ
ค่อยๆเฟดลงอ่ะถ้าลมยิ่งกดมันยิ่งยิ่งยิ่งอุบัติเหตุง่าย
แต่ทั้งนี้ก่อนที่เขาจะออกบินเขาก็จะต้องมีการตรวจสอบสภาพอากาศทั้งลมทั้ง
อ่าถ้า มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับ
เมฆนะแต่ว่าเมฆดังกล่าวนี้ไม่ได้ส่งผลกับรถทัวร์รถโดยสารที่เราเดินทางกันบนถนนนี่ไม่ส่งผลขนาดนั้นนะฮะท่าน
ไม่มี มันมี
โอ้โหฟังเสียงท่านรองบอกไม่มีจริงๆแน่ๆเลยดิฉันว่า
มันมีฝนฟ้าคะนองคือ ไม่มี คือเมฆมันอยู่เหนือเหนือพื้นดินขึ้นไปนู่นสามร้อยห้าร้อยกิโลนู่นขึ้นไป
อืม ไม่ถึงเราหรอกนะคะอืมั
ไอ้ ม นถึงไอ้ที่จะมีจะมีปัญหาต่อการเดินทางคือฝนกับหมอกสองอย่าง
อ๋อ ค่ะค่ะอ่ะ
ฝน เมฆเหล่านี้มาเมฆฝนฟ้าคะนองนี่ใหญ่ๆมามันจะทำให้ฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ค่ะ ค่ะอ๋อชัดเจนอืม
อย่างเงี้ยถามว่า ถามว่ารถยนต์ไปได้ไปได้ก็ไปช้าๆไงขับเร็วไม่ได้ก็เปิดไฟไงให้ให้ให้แสงสว่างเขาจะได้รู้ว่ามีรถ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแม่
นะก็ขับโดยระมัดระวัง
ค่ะ
นะลมกระโชกอะไรก็กระโชกไปน้ำหนักน้ำหนักรถมันได้มันก็ค่อยๆคลานไปเขาก็ไม่ขับเร็ว
อืม ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถที่จะเดินทางได้ตามปกตินะคะอืมค่ะ
นะครับ ใช่ ใช่ไอไอไอข่าวลือเนี่ยมันมันอย่างนี้แหละนะทั่วไปแต่ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คือทำให้คนตระหนกตกใจอย่างเงี้ย
อืมไม่เป็นไรฉะนั้นถ้า
นะถ้ามาถึงกรมอุตุคงตอบไปแล้วคงคงจะต้องดำเนินการตามตามที่ได้ประกาศออกไปครับ
ค่ะเอาละค่ะใครที่แอบอ้างกรมอุตุระวังนะฮะดำเนินการเข้มข้นนะฮะสายด่วนของเราหนึ่งหนึ่งแปดสองนะฮะท่านรองอธิบดีธนสิทธิ์โทรศัพท์โทรศัพท์สอบถามได้ตลอดเวลานะคะท่าน
ครับ ตลอดเวลาครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองอธิบดีธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านบอกฟังน้ำเสียงเมื่อกี้นี้รู้เลยว่าไม่มีจริงๆ
ไม่มี
คือท่านตอบบ่อย
ครับ
นะมีคนโทรไปถามเยอะเลยนะแต่ว่านี่แหละค่ะท่านผู้ชมถ้าได้ยินข่าวอะไรนะไม่รู้ว่าจริงไม่จริงตรวจสอบก่อนอย่าเพิ่งเชื่อนะอย่างเช่นกรณีนี้เหมือนกันที่เราอยากจะเตือนภัยนะคะก็เป็นกรณีพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะอยากหารายได้พิเศษทำนะฮะอยากจะช่วยเหลือครอบครัวนะฮะแล้วก็เข้าไปในโลกออนไลน์ใน
ครับ
Facebook ค่ะวันนี้นะฮะพี่เขาจะมาเตือนภัยนะฮะแล้วก็ร่วมอยู่ในรายการกับเราด้วยนะฮะขอใช้นามสมมุติละกันนะฮะชื่อว่าพี่เอค่ะสวัสดีค่ะพี่เอค่ะสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็ในภัยที่เกิดขึ้นทางรายการก็ได้เรียนเชิญค่ะท่านรองผู้กำกับการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองนะฮะท่านพันตำรวจโทสมิทธิกิจอินทรหอมนะคะให้เกียรติร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะท่านรองค่ะสวัสดีค่ะนะฮะเดี๋ยวฟังทางคุณเอเล่าเรื่องก่อนนะฮะท่านรองต้องถามทางคุณเอว่าคุณเอไปเจอ
ครับ
Facebook ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันไหนเจอนานหรือยังคะ
เอ่อ แต่เมื่อกี้ดูจากในนั้นก็วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎา
ที่เราเข้าไปดู
ใช่ก็เลื่อนไปเรื่อยๆใช่
อยาก อืมอยากทำงานพิเศษ
ๆ แล้วก็มันก็ไปสะดุดอยู่อันหนึ่งว่า เออ ให้ทำงาน เอ่อ พับถุงของกาแฟยี่ห้อหนึ่งอะ มันก็รู้สึกว่า เขาเป็นยี่ห้อดัง แล้วมันก็ไว้ใจได้ ก็น่าสนน่ะ
อ๋อ แล้วก็ให้ค่าจ้างดีไหมพับถุงนี่ให้
เยอะอยู่อะ
เยอะ
ในนั้นมันก็เขียนว่าหลายบาทอยู่นะ ห้าร้อย ใบได้เกือบ สองพัน อะไรอย่างเงี้ย
โอ้พับถุงห้าร้อยใบได้เกือบสองพัน
อืม
เออ ก็เลยว่า เออ ก็ดีนะ
ดีมากเลยล่ะถ้าห้าร้อยใบได้สองพันนี่ถือว่าเขาก็จ้างแพงนะ
ใช่ก็ทำงานที่บ้านด้วย แล้วก็ไม่ต้องไป
อ๋อ
ไม่ต้องไปพับถึงที่ร้านเขา อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาเอามาที่บ้าน
อืม
แต่ก็สงสัยอยู่นิดหนึ่งว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดสมมุติตอนที่ ที่ส่งของมา ส่งมายังไง แล้วถ้าเกิดพับเสร็จแล้วส่งไปยังไง
อืม
เราก็ถามเขาตรงนั้น เขาก็เลยบอกงั้นขอสาย ขอ ขอเบอร์ ขอเบอร์เรา
เบอร์มือถือเรา อ๋อเขาจะโทรมาคุย
ใช่ ก็ใช่ ๆ เราเขียนไปตรงข้างล่าง ข้างใต้มันจะมีนะ แล้วก็จะมีข้างใต้ก่อน
อา
ข้างใต้แล้วเราก็ ก็ให้เขีย เราก็บอกว่าสนใจใช่ไหม ที่เขาเขียนคำว่าสนใจ
ค่ะอาๆๆ
สนใจเสร็จแล้วเราก็บอกว่า
ความคิดเห็นอืม
อา เราก็ถามไปบอกว่า แล้วถ้าเกิดส่งของไปยังไง ทำไง อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาตอบมาว่า
ขอเบอร์หน่อย
อะ เราก็ให้เบอร์ไป เพราะเราอยาก
ใช่
อืม
ทำงานแล้วพอ
แล้วก็ add
ครับ
ให้เบอร์ไปปุ๊บ
add LINE มา
add LINE มาเลย คุยกับ คุยกันทาง LINE
ใช่
เขาว่ายังไงคะทาง LINE ที่คุยกัน
เขาก็บอกว่าต้องการที่จะทำอะไร ทำ อ ทำงานอะไร เพราะ แล้วก็ ก็ส่งมาพรืด ๆ ๆ เลยเยอะ
โอ้เขามีงานเยอะเหรอ?
ใช่ แค่ อะไรอะ พวก พวกพับ อะไรอะ ของแต่งงานน่ะ
เอาของชำร่วยอาทำของชำร่วยงานแต่ง
เออ แต่งเออ ใช่งานบวช
พับถุงร้านกาแฟงานบวช
อืม
อ้าวอืม
ใช่ ๆตไอ้ ไอ้เหรียญโยน ๆ น่ะ
อ๋อ เหรอ เขามีการให้ทำเหรียญเหรียญลงโยย
อืม อือ ๆ ๆ
โปรยทาน
เออ ๆแล้วเราก็
อืม
อา
อุ๊ย เยอะแยะเลย แล้วก็มันก็จะ
ค่ะ
เราก็ถามไปว่า มัน ท ทำกี่อันได้เท่าไร ๆ มันก็เยอะเนาะ
อืม อือฮึ
อืม งกไปเปล่า ไม่รู้
ไม่เป็นไร เราก็เลยตัดสินใจทำ
ก็ ใช่ ก็เลยแบบว่าก็ให้ข้อมูลไปหมดเลย
ให้ข้อมูลอะไรไปบ้างคะ เช่น
ก็เขาบอกว่าอย่างงั้นก็เดี๋ยวขอ อ ตอนแรกสุดอะเขาจะให้เรา เอ่อ อะไรอะ
ชื่อนามสกุล
ใช่ๆ
เลขสิบสาม หลักให้ไหม บัตรประชาชน เลขบัตรประชาชนให้ไหมคะ?
วันนั้นไม่ให้
อ๋อ ดีมาก แล้วขอเลขบัญชีไหมคะ
ขอ
ให้ไหมคะ?
ให้
ให้ เพราะคิดว่าเขาจะโอนเงินมา ต้องใช้เลขบัญชี
ใช่
อ๋อ แล้วเป็นยังไง พอให้รายละเอียดเขาไปปุ๊บ ต้องจ่ายเงินไหม?
ก็เขาบอกว่า งั้นต้องเริ่มทำ เดี๋ยวจะขอวัดฝีมือหน่อย
วัดฝีมือ
ฝี วัดฝีมือเรา
วัดยังไงคะ?
ก็นั่นน่ะสิ เราก็งงว่า อะ แล้วเขาก็ให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ตะกี้ที่ให้พี่ตำรวจดูแล้วว่า มันมีเกมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็ถามว่าเรามี skill อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราก็เข้าไปแล้วเราก็ทำได้
เดี๋ยวก่อน พับถุงกระดาษ แต่ต้องให้เราไปเล่นเกมเพื่อวัด skill ก่อน
ใช่ก็งงอยู่ ก็งงอยู่ว่าเอ๊ะ
เราก็เล่นให้เขาอะ
ใช่ๆ
แล้วพอเล่นได้เสร็จปุ๊บ เป็นยังไงคะ?
เขา เขาก็ให้ตังค์เรามาแบบเป็นโอนมาแบบ เก้าสิบสี่
เท่าไรคะ?
บาท
โดยที่เรายังไม่ได้ลงทุนอะไรสักบาทเลยเหรอ
รู้สึกว่าในนั้น ใช่ ๆ แล้วเราก็
อยู่ ๆ ก็โอนมาให้เราเก้าสิบสี่บาท
อืม ครับ
ใช่
เรา เราเล่นเกมให้เขานานไหมคะ คุยกับเขานานไหมคะ โอนมาให้เรา เก้าสิบสี่ บาทเนี่ย
ตอนแรกโอนไปก่อน หนึ่งร้อย บาท
อ๋อ โอนไปก่อน หนึ่งร้อย บาท อ๋อ
แล้วก็โอนกลับมา ร้อยเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่ บาท ร้อยเก้าสิบสี่ บาท หรือสอะไรสักอย่างหรือสักอย่างหนึ่งอะ
ร้อยเก้าสิบสี่บาท
มันมีกำไรขึ้นมาเป็น เก้าสิบสี่ บาท หรือสักอย่างหนึ่งอะ
ภายในกี่ชั่วโมงคะ?
วัน ติ๊ดเดียว
แป๊บเดียว
อืม ติ๊ดเดียว
โอ้โฮ กำไรดีมาก แล้ว แล้วยังไงต่ออะ
ใช่ ก็ ก็เลยแบบ เฮ้ย เริ่มได้ เอ๊ะ เออ ได้เหรอ
อืม
อ แล้วเราก็ เขาก็ถามว่าให้เลือกงานน่ะว่าเราจะเอางานอะไร เราก็เลือกไปแล้ว
อือฮึ
เราก็เลยเลือกเป็นงานแต่ ไม่ได้พับถุงอันนี้แล้วล่ะ แต่ก็เปลี่ยนเป็นพับ
อา
เอ๊ย ทำ ทำของชำร่วยแทน เขาบอก
อะก็ต้องมาทดสอบ skill อีกไหม?
เออ ๆ ใช่ ๆ
แล้วคราวนี้ได้มาอีกเท่าไรคะ?
ได้มา คืนนี้มีอันหนึ่งที่โอนเข้าไป สี่ร้อย
อ่าเริ่มต้นเราโอนไปให้เขาก่อนสี่ร้อยเขาโอนกลับมาเท่าไหร่คะ
สามร้อย กว่าบาท
บวกสี่ร้อยเดิมด้วยไหม
ใช่
โอ้โหเขาล่อเยอะนะฮะเขาเขาอ่อยเหยื่อเยอะนะท่านผู้ชมได้คุ้มเลยอ่าแล้วหลังจากนั้นโอนไปอีกเท่าไหร่คะกลางคืนอีกอืม
ตอนกลางคืน อ่าเป็นกลางคืนโทรมา เราก็ถามว่า
ค่ะ
ต ตอนแรกเราก็บอกว่า เขาบอกเอางี้เราเริ่มต้นกด หนึ่ง เอ่อ ให้ ฟ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แถบ ๆ มา แล้วเราก็บอกให้กดเข้าไป แล้วให้กด หนึ่ง
อืม
แล้วก็เริ่มงะ เริ่มเกมอีก
ค่ะ
จนเราก็บอกว่า เอ๊ะ เราไม่เอาแล้วดีกว่า สี่ร้อยเนี่ย
อืมอืม
ไม่เอาแล้ว ช่างมันไปเลย ไม่เอาแล้ว
อ่า
ก็ได้ไม่เอาก็ได้
ค่ะ
งั้นคืนเงินเรามาเถอะ ไอ้เงินตรงเนี้ย
แล้วเขาบอกว่า
เขาก็บอกว่า อ๋อ คุณน่ะ เล่นเกมกับ เหมือนกับลงมาในระบบของเราแล้ว คุณออกไม่ได้ เคอะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดคุณจะออกอะ คุณต้องเสียค่า อะไรอะ ดอกเบี้ย หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม แล้วถ้าเราไม่เสียค่าดอกเบี้ยเขาจะทำอะไรเราได้อ่าได้ถามเขาไหมคะ
เออส เขาบอกว่า มีการ มีการ มีการแจ้งความอะไรสักอย่างหนึ่งด้วย
อ๋อขู่ว่าจะมีการแจ้งความ
อืม แล้วเราก็มีความรู้สึก เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว แต่ แต่ด้วยความที่แบบ อืม เอางี้ เอาอีกครั้งหนึ่งนะ อีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเขาก็ส่งไอ้ ไอ้ ไอ้รูปภาพนี้มาอีก แล้วก็บอกว่าเป็นการประมูลของ
เออ
แต่เราเริ่มแบบแปลก ๆ แล้วว่า เอ๊ะ ถ้าเราแค่ไปพับถุง หรือไปทำอะไรแค่เนี้ย ทำไมมันจะต้องอะไรกับเราเยอะแยะ
อืม อืมแล้วโอนไปให้เขาอีกเท่าไหร่คะครั้งหลังๆเนี่ยค่ะ
อุ๊ย เป็น สามพัน
แล้วก็ขยับเป็น
ก็แล้วคราวนี้มันก็เลยอยู่ในเกมกับเขาอะ เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบว่าทำอะไร แล้วพอ พอสุดท้ายสุดอะ สุดท้ายสุดเลย อันสุดท้ายเลย เราบอกเราไม่เอาแล้ว เราก็บอกว่า "พี่หนูไม่เอาแล้ว ก็เสียก็เสียไปเลยแล้วกัน ไม่เอาแล้ว ส"
รวมยอดทั้งหมดเงินเราอยู่กับเขาเท่าไหร่ละที่บอกครั้งสุด
หมื่นห้า
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ยัง ยัง ต้องเป็น หกเจ็ดพัน ก่อน
อ๋อแล้วพอบอกครั้งสุดท้ายเราบอกไม่เอาละ
แล้วสุดท้าย หนึ่งหมื่นหนึ่ง สุดท้ายเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่ง
อ่า
คราวนี้พอเราโอนไปแล้วบอก "พี่สุดท้ายแล้วก็พอจบแล้วนะ หนูไม่เอาแล้ว
อืม
คือหนูจะไม่เอาแล้ว
ค่ะ
พอแล้ว
ค่ะ
เลิกแล้ว หนูเงินหมดแล้วด้วย" หนูก็บอกเขาไปว่า "เนี่ยหนูต้องไปขอยืม ขอยืมพวกผู้ใหญ่บ้าน กำนันแล้วด้วยนะ
อืม
แล้วเขาก็นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยอะ แล้วยังไงดีอะ" เขาบอก "ก็แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณเลย" อ้าว แล้วเราก็ยังไง เราบอก "เนี่ย อีกแป๊บนึง อีกนิดก็จะได้แล้ว จะได้แล้ว
เขาบอกจะได้แล้ว
" เออ
พี่อย่าเพิ่งถอดใจพี่เล่นอีกนิดหนึ่งพี่จะได้คุ้มเลยพี่อุตส่าห์เล่นมาขนาดนี้แล้ว
เออใช่ ๆๆ ๆ มันก็จะทบกลับมาใช่ แล้วเราก็บอกว่า
นะเขาต้องพูดประมาณนี้อืม
" แล้วแค่นั้นมันก็จบแล้วใช่ไหม" เราก็ถามไป "แค่นั้นคือจบแล้วใช่ไหม" เขาก็บอกว่า
ค่ะ อ่าฮะ
"อืม จบแล้ว ๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว"
สรุปเขาให้เราโอนไปอีกเท่าไหร่คะ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งอืม
หมดแล้ว คราวนี้มันมี มีหน้า หน้าตักแล้ว หมด หมดหน้าตักแบงก์ในเงินของเรา
อ่ะ
เสร็จแล้วเขา แล้วเขาก็บอกว่า "โอ้ คุณมันไม่สำเร็จที่คุณโอนมาเนี่ย สิ่งที่คุณทำเกมเนี่ยมันไม่ผ่าน"อ้าว
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
แล้วเราก็บอก "อ้าว ทำยังไงล่ะ" แล้วเขาก็บอกว่า เพราะคุณน่ะไม่ได้อ่านข้างใต้ที่เขียนว่าบันทึกข้อความตัวเล็กๆอ่ะ แล้วเขาก็ส่งมาให้ดูอะว่าเนี่ยบันทึกข้อความอย่างเนี้ยแล้วเราก็อ้าวก็พี่ไม่ได้บอกมาก่อนว่าต้องบันทึกข้อความอะไรบอกพี่ต้องเขียนบันทึกข้อความว่าพี่อาจจะเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งของเขา
เนี่ยพอพี่กรอกไม่ครบหนูก็เลยคืนเงินพี่ไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้าพี่อยากได้เงินคืนพี่ต้องลงเงินเพื่อเข้าไปสู่ระบบใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ให้กดหนึ่งใหม่เราก็แบบโอ้โหกลัวมากเลยว่ากดหนึ่งใหม่ขึ้นก็เลยเมื่อคืนตอนคืนก็เลยไม่เอาแล้วก็ปิดปิดบล็อกไลน์เขาเลยสองคน
แล้วไปแจ้งความหรือยังอะ
ตรงรุ่งขึ้นก็อีกสองวันใจมันเต้นตุบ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 ไม่กล้าขอบอกคนในบ้านเลยว่าแบบจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีมันมันเศร้ามากอ่ะมันเศร้าจริง
อืมอืมอืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจทั้งหมดหมดไป
ๆหมื่นห้า
หมื่นห้าหมดธนาคารเลย เงินเราล้วนๆหรือเงินยืมเขาด้วย
เงินเรา
คนเดียวเลย ไม่มีใครรู้ ก็เลยอัดอั้นตันใจติดต่อมาที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ว่าจะทำยังไง
ทำงานได้วันละร้อยกว่าบาท เก็บเงินตลอดเลย
ทำงานได้วันละร้อยกว่าบาทเก็บเงินตลอดเลยอุตส่าห์ได้ตั้งหมื่นห้า มันมาเอาไปหมดเลย เอ่อท่านรองฮะกรณีนี้นี่คือโอ้โหทำไงดีคะเนี่ย
จากแผนพฤติกรรมนะครับ ส่วนมากเรื่องการหลอกทำงานเริ่มต้นเนี่ยเหยื่อจะไปเจอที่ Facebook นะครับเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ให้ดูน่าเชื่อถือสังเกตที่ผู้เสียหายโดนหลอกจะอ้างทำงานพับถุง สุดท้ายแล้วได้ทำพับถุงไหมครับ
ไม่ได้ทำ
ใช่ไหม พอเป็น Facebook เสร็จเขามักจะขอข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น ไลน์ อย่างกลุ่มคุณพี่ก็จะเป็นกลุ่มเปราะบาง เบอร์สามารถ add ไลน์ได้เลยใช่ไหมครับ เขาจะมาหลอกลวงเราผ่านไลน์สังเกตนะครับพอเขา โฆษณาทาง Facebook เสร็จเขาอาจจะให้เรากดลิงก์ต่างๆการเข้าไปก็จะไปเจอไลน์แต่ครั้งเนี้ยคือเขา add มาเอง add ไลน์เองพอเสร็จ add ไลน์เสร็จจะมีการส่งลิงก์มาใช่ไหมครับ
ใช่
ลิงก์สังเกตลิงก์จะผ่านแพลตฟอร์ม ไลน์ซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีไลน์ที่พูดคุยกับคุณพี่ทั้งหมดสองไลน์
ใช่
ทำให้ดูน่าเชื่อถือ
ใช่
อย่างแพลตฟอร์มพี่ก็จะไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
บอกเป็นหัวหน้าด้วย
อ่าบอกเป็นหัวหน้าในตัวแพลตฟอร์มมันก็จะเหมือนเกมที่พี่พูดใช่ไหมครับ
ใช่
สุดท้ายแล้วถ้าเราเอ๊ะกันดีๆนะครับ มันจะเรามาเราจะพับถุงเราจะทำนู่นทำนี่สุดท้ายแล้วเราต้องไปอยู่ในสิ่งที่เขา control ก็คือเกมที่เขาสร้างขึ้น ก็คือการ support support อะไร support สินค้าใช่ไหมครับสุดท้ายเราก็โอนเงินตามที่เขาสั่ง
อืม
แล้วเขาก็จะอ้างต่างๆนานาว่าโอนแล้วอยากได้คืนเขาจะซื้อใจก่อนโอนร้อยได้ร้อยเก้าสิบสี่กำไรเก้าสิบสี่บาทใช่ไหมครับมันก็จะเป็นกลลวงของคนร้ายอยากก็อยากให้ประชาชน
อืม อืม
ค่อนข้างจะ เอ๊ะนิดนึงนะครับผมจะไปทำงานพับถุงแต่สุดท้ายเรามาทำงานอะไรก็ไม่รู้แพลตฟอร์ม
อืม
โอนเงินอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
ใช่
ส่วนมากจะส่งลิงก์ต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าโดเมนปลอมเขาส่งมาจะส่งมาทาง ไลน์ซะส่วนใหญ่ ครับ Facebook สังเกตไปเสร็จจะวิ่งมา ไลน์ ไลน์เสร็จจะมีลิงก์สังเกตนะครับลิงก์จะมาทาง ไลน์
อ๋
ฝ่าย Cyber Cyber Security ของ Facebook ก็ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ ทางลิงก์ที่มันเป็นปลอมเนี่ยเขาจะไม่ให้แปลกปลอมเขาจะไม่ให้โหลด ส่วนมากผู้เสียหายที่สอบปากคำมาจะโดนจาก
อืม
ไลน์ซะส่วนใหญ่ครับผมแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ไลน์ ครับผม
แล้วในกรณีนี้ถามพี่เอว่าตัว Facebook ที่พี่เอไปเจอเรื่องหางานทำเนี่ยทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมหรือหายไปแล้วยังเปิดอยู่ไหมฮะพี่เอ
ยังเปิดอยู่ไหมครับ
มีอยู่
ทุกวันนี้ยังมีอยู่
ใช่
อ้าวแล้วงี้คนก็มีสิทธิ์ตกไปเป็นเหยื่ออีกสิคะ
ก่อน ตอนที่โดนใหม่ ๆ นี่ไม่กล้าเข้าเฟซบุ๊กเลย พอเข้าไป เลื่อนไป ฟ จะทำงาน ทำ คุยกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย เลื่อน ๆ ไป อ้าว เจอ มันยังอยู่อะ มันยังอยู่ได้อะ
โอ้โหท่านรองผู้กำกับคะ
เราก็เลยกลัว
อือฮึ
กลัวว่า อย่างงี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราไปแจ้งตำรวจ ก็เคยยังพูดกับตำรวจว่า ถ้าเกิดสมมุติหนูไปแจ้งตำรวจแล้วคนอื่นเขาจะมาทำอะไรหนูไหม ไอ้คนพวกเนี้ย
เพราะเขารู้เบอร์เราเรากลัวเขามาทำร้ายเรา
ใช่ ใช่
โอ้เนี่ยอาจจะมีคนที่กลัวอย่างนี้แล้วไม่กล้ามาแจ้งความไหมฮะท่านรอง
แจ้งได้เลยครับผมจริงๆไม่ต้องกลัวเลยครับผมแจ้งได้เลยครับแต่จะจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับการให้ข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็เหมือนเรามอบ กุญแจบ้านให้เขานะครับในโลกของออนไลน์นะครับผมสังเกตพี่ให้เบอร์เข้าไป
ใช่
เข้าถึง add ไลน์พี่ได้สังเกตไหมครับ
ตอนนั้นก็เกิดอยากจะเปลี่ยนเบอร์เลยแหละ
ใช่ครับ
อืมแล้วควรจะเปลี่ยนเบอร์ไหมบางคนถามบอกว่าโอ้โหฟังท่านรองสมิทธิกิจพูดตอนนี้ผมให้ไปหมดแล้วครับพี่ให้เขาไปหมดแล้วครับท่านรอง
ควรควรเปลี่ยนนะครับการเล่นการเล่นอินเทอร์เน็ตการที่เราจะเล่นโทรศัพท์ให้ย้อนกลับไปถามว่าทุกวันนี้เราเล่นแพลตฟอร์มของประเทศไทยบ้างหรือเปล่า เรามีอำนาจอธิปไตยถึงไหม ไลน์ใช่ของไทยหรือเปล่า
ไม่ใช่
Facebook ใช่ของไทยหรือเปล่า Twitter X ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ครับ เราต้องพึงระวังคำว่าโลกไร้พรมแดนที่เราเจอกันเนี่ยคุณเหมือนขับรถนะครับเราขับรถเราต้องมองสัญญาณไฟเขียวเหลืองแดงใช่ไหมครับการเล่นอินเทอร์เน็ตก็เช่นกันเราเอ๊ะก่อนเขาจะพาเราไปไหนลิงก์ที่เขากดลิงก์ที่เรากดที่เขาส่งมาทางไลน์สุดท้ายแล้วคุณพี่ก็ไปแพลตฟอร์ม
อืม
ที่เขาสร้างขึ้น
อืม
อืม
แล้วก็เขาก็จูงใจ
ใช่
คิดว่าสิ่งที่พี่ทำคืองานมีการซื้อใจใช่ไหมครับครับผม
แล้วเฟซนี้ที่ยังคงเปิดอยู่เนี่ยนะฮะทั้งทั้งที่มาหลอกพี่เอไปแล้วเนี่ยปิดได้ไหมฮะท่านรองผู้กำกับ
ปิดปิดได้ครับผมไปทำหนังสือฐานกระทรวงดิจิทัลอีกทีครับ
เนาะ
ครับผม
มีคนถามว่าคุณ ONUMA โชว์หน้าเฟซตอนนี้ได้ไหมท่านอาจารย์ชัยพลถือว่าละเมิดเขาไหมเนี่ยเฟซที่ทางพี่เอเข้าไปนี่สามารถเปิดโชว์ได้ไหม
ตอนที่เข้าไปอะ มันมีรูปประเทศไทยด้วยนะ เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
มันเป็นของ
ของไทย
หลวงหรือของประเทศไทย อะไรอย่างเงี้ย รัฐบาล หรืออย่างเงี้ย
อืมบางทีมันเอารูปโลโก้สำนักงานตำรวจแห่งชาติใส่เลยค่ะพี่เอ
ใช่ครับผมครับ
อ้าวเหรอ?
อืมนั่นแหละมันโจรนะนะ
เอาไว้ก่อนใจเย็นๆยังอยู่ในรายการครับ
โอ้ยเพิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ อ๋อนะฮะแต่ว่าก็ให้ระวังถ้าเกิดเข้าไปเจอรับสมัครเอ๊ะแล้วนี่เราจะไปสมัครงานผ่าน
ครับ
Facebook ดีไหมเนี่ยไปของานพิเศษทำผ่าน
มันมันง่ายนะครับ
Facebook ได้ไหมฮะ
คือคือในการตรวจสอบเนี่ยก็ต้องตรวจตระหนักอย่างที่บอกพอเขาขอเบอร์โทร แต่เราเนี่ย ไม่เคยโทรหาเขานะ แล้วเขาก็มา add ไลน์นะอย่างที่เราก็ในรายการหลาย ๆ ครั้งเราก็บอกว่า โทรกลับไปหาเขาบ้างได้ไหม โทรคุยกันได้ไหม คนเรามันจะติดต่อกันมันโทรคุยไม่ได้เนี่ย เราไม่นะครับ มันจะไลน์มันจะแชทอย่างเดียวได้ยังไง
อืม
นะครับ
ถ้าเขาอ้างว่าโหอาจารย์ฉัตรประพลลูกค้าดิฉันนะมีเป็นพันเป็นหมื่นจะมานั่งคุยโทรศัพท์ทีละคนคุยไม่ไหวหรอกค่ะคุยกันผ่านทางออนไลน์ดีกว่าทาง
เนี่ยต้องย้อนกลับไปสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยธุรกิจต้องมีเบอร์ศูนย์สองเนี่ยมันคำไม่เบอร์ศูนย์สองเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือนะฮะอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้ศูนย์สองไม่มีแล้ว
อ่า
แต่จะบอกอย่างหนึ่งเนี่ยว่าถ้าคุณขอเรื่องเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วทำเป็น ไลน์ ไอ ดี เนี่ยบางคนก็ อ่าง่ายๆแหละนะครับ ไลน์ ไอ ดี เนี่ยแล้วก็ใช้เบอร์ตัวเองใส่เข้าไป ถ้าคุณไม่ได้ทำการค้าเนี่ยนะครับคนที่ทำธุรกิจโอเคเขาต้องการลูกค้า แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำการค้าเนี่ยอย่าใช้เลยครับ
อืม
นะคุณทำอะไรที่มันยากกว่านั้นอ่ะเขาบอกให้มีทั้งตัวเลขมีทั้งตัวอักขระมีทั้งหลายๆอย่างตัวเล็กตัวใหญ่คุณใส่ให้เยอะๆนะครับแล้ว
อืมอืม
ไลน์ ไอ ดี เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นอกจากคุณจะต้องเปลี่ยนหมายเลข
อ่า
นะครับมันแก้ไขไม่ได้มันเริ่มต้นแล้วไปเลย
ค่ะ
นะครับดังนี้ตรงนี้เนี่ยเรามาระวังถ้าเราจะคิดว่าเราต้องการเป็นส่วนตัวนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึถามถ้าเราพุ่มกับอย่างกรณีของทางพี่เอเนี่ยเอ่อบัญชีที่เราโอนไปนี่เป็นชื่อบุคคลใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
อ่าไปติดตามทวงเงินจากชื่อเจ้าของบัญชีได้ไหมคะท่านรอง
เดี๋ยวเราตรวจสอบตอนนี้พี่เขาโอนไปทั้งหมดห้าครั้งเป็นสองบัญชีนะครับผม
อือฮึ
เดี๋ยวเราตรวจสอบว่าเส้นเงินไปถึงไหนครับผมแล้วก็ดำเนินกัน
นี่ก็คือบัญชีม้าแน่นอน
ครับผมแล้วก็ดำเนินคดีไป
เพราะว่าตอนที่ ที่เขาให้เบอร์มาเนี่ย เราก็เข้าไปเช็กใน ในเฟซบุ๊ก เอ๊ยไม่ใช่
อ๋อพี่เช็คก่อนโอนด้วยเหรอ
เช็กว่าเขาเป็นคน แล้วก็ไม่ได้มีประวัติอะไรอย่างงั้นน่ะ ก็เลยแบบว่าพอไม่มีประวัติอะไรที่แบบ
คือก็อาจจะเป็นม้าใหม่ๆเลยคือบัญชี
ครับ
อืม
ม้าแบบเพิ่งได้มาไม่เคยไปใช้หลอกใครอย่างนั้นได้ไหมถ้าลองถึงไม่มีประวัติ
เขาเรียกว่าม้าม้ายังไม่ตายครับ <laughs> ที่เราที่เราเคยจับคดีที่ที่ที่จังหวัดนนท์นะครับที่มีการฆ่าตัวตายครับผมวิธีการทำของม้าคืออย่างสมมุติท่านอาจารย์
ครับ
อยากไปกับผม
ครับ
ผมจะเอาโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งจาก ประเทศเพื่อนบ้านอะไรครับ
อ่า
จะข้ามไปด้วยกันไหมครับก็ต้องสแกนหน้าเกินห้าหมื่น
ครับ
พาไปด้วยกันเลยครับก็สมัครเต็มกราฟเลยสิบบัญชี
อืม อ
อ๋อ
มันยังไม่ตายครับถ้าบัญชีตายค่อยปล่อยให้กลับบ้านอย่างที่เราจับดำเนินคดีไปตามมาตราสิบก็คือผู้ผลิตผู้ผลิตบัญชีมาที่เราได้เคยจับกลุ่มครับของท
ืม
อืม
ทสองครับผมครับวิธีการทำงานของเขาเป็นแบบนั้นครับ
ค่ะคือถ้าจะว่าไปแล้วเหมือนพี่เขาก็ระวังตัวนะเขาอุตส่าห์เอาเลขบัญชีไปเช็คก่อนแล้วนะไปตรวจสอบก่อนว่า
ครับ
มีใครเคยร้องไว้ไหมว่าบัญชีนี้หลอกเงินก็ไม่มี อืมนั่นแหละค่ะก็บัญชีม้ายังไม่ตายนะฮะความจริงน่าจะตายตายกันให้หมดนะพวกบัญชีม้าเหล่านี้นะไม่งั้น
ครับ ครับ
อืม
ครับ
คนก็ตกเป็นเหยื่ออีกใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
อาจารย์ฉัตรพลในแง่ของข้อกฎหมายอยากเพิ่มเติมอะไรไหมฮะอาจารย์คะ
นี่ก็หลักที่ทั่วไปอะครับของของอ่ากฎหมายนะครับการกระทำความผิดมันก็ไม่พ้นในเรื่องของการเป็นการฉ้อโกงนะครับอ่าจะเป็นถ้ามีการโฆษณาก็เป็นฉ้อโกงประชาชนก็อัตราโทษหนักหน่อยมากกว่าสามปีห้าปีแล้วก็ถ้าเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งตำรวจเขาดำเนินการแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เพราะว่าข้อหาพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยเอาข้อมูลอันเป็นเท็จนะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
ค่ะ
มันมาเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ นะถ้าเราพุ่มกับแล้วคะเตือนประชาชนทิ้งท้ายยังไงไหมคะท่านมีทุกวัน
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับการเล่นอินเทอร์เน็ตก็เหมือนโลกไร้พรมแดนนะครับก็เหมือนขับรถขอให้ทุกทุกท่านเอ๊ะนะครับ Facebook มักจะมาที่ ไลน์ ลิงก์ปลอมจะมาจากแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับก็จะเล่นก็ควรพิจารณาจะกดแต่ละครั้งก็เหมือนเราขับรถนะครับเราไม่รู้ว่าเราไปถนนเส้นไหนให้คิดก่อนว่าเว็บไซต์หรือลิงก์ที่เรากดโดเมนที่เรากดไปไหนครับผมครับ
อือฮึ
อืม
ค่ะพี่เอล่ะคะ บอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะเผื่อใครเขาอยากหารายได้พิเศษเหมือนพี่เออยู่
อืม ก็เข้าไป คือวันนั้นน่ะเข้าไปอันนี้เหมือนเดิมนั่นแหละ ลองดูว่ามัน อีกว่าเขายัง เขายังดำเนินได้อยู่ไหม ก็เห็นข้างใต้มันก็มีเขียนไว้ว่า อย่าไปทำมันหลอก อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเห็นนะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ ทำไมเขายังอยู่ได้ ตอนเนี้ยที่ ตอนแรกที่จะมาออกเนี่ยก็กลัวเหมือนกันว่า แล้วถ้าเกิดงี้เรามี จะมีผลอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะพี่ เราเยอะกว่ามันอีกค่ะคนเสียหายเนี่ย
ครับ
มันมีไม่กี่คนหรอกค่ะแต่เราอ่ะเป็นแสนเป็น
ครับ
เขาสิต้องกลัวไม่ใช่เราต้องกลัวผู้เสียหายบางคนนี่อยากจะเจออยากจะเข้าไป
ล้านแล้วนะ นะ
ทำร้ายร่างกายจะไปกระทืบไปทำไป
อยากให้มันมาหาด้วยนะไหมฮะ
นะเออแต่เรากลับกลัวซะอ่า
อ
ครับ
ค่ะ
เงินก็เงินเรา
ืม
ค่ะ
ทางรายการเองต้องขอบคุณพี่เอมากๆที่มาบอกกล่าวเตือนภัยกันเนาะเราหวังว่าเราจะช่วยป้องกันคนอื่นๆไม่ให้ตกเป็นเหยื่ออย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วถ้าเกิดท่านพลาดพลั้งตกเป็นเหยื่อเนี่ยรีบติดต่อเจ้าหน้าที่ติดต่อมาที่เราก็ได้นะอย่าคิดอะไรไม่ดีกับตัวเองนะ
ค่ะ
ขอให้เรารักษาชีวิตไว้มันยังมีทางออกทางรอดอื่นๆอีกนะฮะ
อืมครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านรองผู้กำกับสมิทธิกิจแล้วก็ขอบคุณพี่เอมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาช่วยเหลือกันต่อค่ะก็ถูกหลอกเหมือนกันนะฮะคราวนี้ลงทุนทองคำผู้เสียหายจำนวนมากค่ะสักครู่ติดตามในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ เป็นหนี้บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดหนี้เงินกู้หนี้กยศกำลังจะถูกฟ้องหาทางออกไม่ได้ติดต่อมาได้ที่สนามเป้าบรรเทาทุกข์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ